โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับวันนี้ก็ผมก็
กราบสวัสดี
<laughs> แย่งกูพูดตลอดเลยโอเคก็มาพบกับพีต่อแล้วนะครับก็วันนี้ผมก็จะมาเล่น
<laughs>
Roblox นะฮะไม่มีเหี้ยอะไรทำนะฮะก็มาเล่นกับน้องสาวกับผมนะฮะ
แต่ สวัสดีกราบ สวัสดีอย่า
มึงพูดแรงเกินนี่น่าห
สวัสดี
ี โอเคทุกคนเรามาเล่นกันเลยนะ
สวัสดี
ซึ่ง map นี้ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่ามันมีสัตว์ประหลาดกี่ตัวแต่ที่รู้
เด้อ
จากปกหน้าเกมกูคิดว่าแม่งน่าจะมีเยอะแน่นอนมึงดู
ไอชิบหาย
แล้วมึงดูตัวนู้นดิตัวที่แม่งยืนอยู่ด้านหลังอ่ะมึงก็เสือกเหลือเกิน
ไอชิบหาย
มาทุกคนไปเล่นกันเลย ปึ๊บ โอเคว้าวก็เป็น
พุ่ง
map Godzilla นะครับทุกคน โอ้มันมีให้เลือกหลายตัวนะ ว่าถ้าโรแดนคนเฮ้ยคนก็ยังมี มนุษย์ก็ยังมีนะก็น่าจะเจ๋งนะ โอ้ยมีเมกะก็อดซิลล่าด้วย โอ้ยมึงเบาเสียงหน่อยอย่าติดลิขสิทธิ์
โอ้ยจะติดลิขสิทธิ์ได้ด้วยเหรอ
ฮะ ทุกคนฮะผมเจอสิ่งหนึ่งที่มันน่าตื่นเต้นมาก
ทุกคนเด้อค่ะ อะไรเหรอ
ก็อดซิลล่านี่มันคือ map Godzilla ใช่ไหมฮะคุณดูนี่ฮะเดี๋ยวผมเป็นให้ดู เดี๋ยวเอาให้ดู เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ เดี๋ยวผมเอาให้ดู
อุลตร้า เอคอน
นี่นะทุกคน มันมีกาเมล่าด้วยนะทุกคนข้างๆที่แม่งอยู่คนละค่าย ก็อดซิลล่าเป็นของโตโฮของกาเมล่าเป็นค่ายไดเอ
สวัสดีชาวครัวท่านนะ
โอ้น้องผมก็เป็นกาเมล่าด้วยนะฮะคน น้องกูยังไงวะเนี่ย
กูอยู่
โอเคเดี๋ยวเราจะมาเล่นซ่อนแอบกับน้องผมนะดูซิว่าแม่งจะเนียนไหม เฮ้ยมึงอย่าแอบดูของกูนะเฮ้ย
กูว่าไม่เนียน กูว่าไม่เนียนนะ
มันก็ต้องไม่เนียนอยู่แล้วฮะทุกคน
เพราะว่าตัวเราใหญ่ไป
ว่าไม่คิงกิโรล่า คือผมสงสัยอย่างหนึ่งคือผมตัวแม่งตัวเล็กกว่าใครเลยแม่งตัวเล็กกว่าพวกก็อดซิลล่าอีหยังเลย ตอนนี้กาเมล่าแม่งตัวมันควรที่จะพอๆกับก็อดซิลล่านะแม่งตัวเล็กกว่า
แม่ง พี่กูดูนี่สิ บัก
ก็ขออภัยนะที่มีคำหยาบนะ
ห่วย
เฮ้ยมีพูด <laughs> เดี๋ยวผมจะมาคำรามเสียงกาเมล่าให้ดูนะ ผมไม่รู้ฮะว่ามันติด
พี่ยังปลูกคำรามอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ผมไม่รู้นะฮะว่ามันจะติดลิขสิทธิ์ไหมนะเดี๋ยวผมขอครับไม่ต้องคำรามหรอกมึงอ่ะ
โอเคเดี๋ยวคำรามพอกู
เดี๋ยวผมคำรามให้ดูนะ
เจ การลอกเลียนแบบก็คือการลอกเลียนแบบ
โอเคนะทุกคน นี่ฮะ เสียงคำรามก็จะเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าท่าของมันมีอีหยังบ้าง มึงมาได้ตรงจังหวะจริงๆเลยเคงกาเมล่ากูลดเสียงแป๊บเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ถ้าติดลิขสิทธิ์ขึ้นมาพวกเราต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์
<laughs> ติดลิ
ซึ่งบ้านไม่มีอะไรเลย
บ้านกูไม่ค่อยรวยนั่นไอ้หน้าหี
อีหน้าหี
YouTube ถ้ามึงทำแบบนี้ ถ้ามึงใส่ลิขสิทธิ์กูนะ กูจะไปตามตบหัวผู้สร้าง YouTube แม่งเลยหน้าหี
ถ้าใครที่ซื้อ ถ้าใครที่เอาลิขสิทธิ์กูไปนี่ กูตบหน้าแหกเลยนะ
ก็มาดิกูนักเลงขาสั้นนะเราเล่นนะทุกคน
<laughs> นักเลงขาสั้น ขาโอ้
โอเค เรามาดูท่าแรกกันเลยนะ
สั้น
ท่าแรกนี่ก็อะไรเอ่ย
ตดเหม็น
อ๋อ เป็นท่ากำลังจะหมดลมหายใจนะทุกคน แต่ก็ยังไม่ตายนะ ท่าสองก็ควรรู้อยู่แล้วนะ
พี่อยู่ไหน
เข้าเสียงคำรามครับทุกคน ท่าที่สอง โอเค ท่าสามทุกคน คุณอาจจะสงสัยมาก นี่ฮะ มันพ่นไฟได้ฮะ ต่อเหี้ยอะไรวะ แม่งพ่นไฟได้ แต่จริงๆอ่ะ ประวัติของกาเมล่า หนังของกาเมล่าเนี่ยมันน่าเศร้ามากนะฮะทุกคน น่าเศร้ามาก ตอน กาเมล่ายุคโชวะแรกๆอ่ะ มันจะออกมาดีเท่าๆพอๆกับก็อดซิลล่า แต่หลังๆมาเริ่มทำรายได้ได้น้อยขึ้น น้อยขึ้น เพราะว่า มัน
น้อยลงสิน้อยลง
หนังกาเมล่ามันทำออกไปแนวทางเด็กน้อย ไม่ทำไปแนวทางผู้ใหญ่ แล้วก็มีตัวละครเด็กน้อยเข้ามาเพื่อให้เป็นหนังของเด็ก เห็นไหมฮะทุกคน พอ ยุคโชวะ ว่ากาเมล่ารายได้น้อยมาก ก็มีคนมาขอทำต่อนะ แต่ขอทำต่อแม่งรายได้แม่งน้อยกว่าที่ผ่านมาอีกนะฮะ โอ้ทุกคน
โคตรห่วย
แล้วก็มีคนคนหนึ่งนะฮะ ก็เป็นผู้กำกับหนังมาขอ
เอ้ยพี่ถ้าจะติดลิขสิทธิ์
อันนี้นะฮะทุกคน มาขอแบบ ขอทำหนังแบบสัตว์ประหลาด แบบเขาอยากทำก็อดซิแต่จริงๆเขาอยากทำก็อดซิลล่าแต่ทางบริษัทไดเอฮะบังคับให้เขาทำหนังเรื่องกาเมล่าภาคต่อนั่นเองนะฮะ ในปี 1995 นะครับผมก็ถืออันนี้มันกลายเป็นมันจบยุคโชวะไปแล้ว อันนี้มันมายุคเฮเซแล้ว
ให้พี่
ซึ่งยุคเฮเซนั้นทำได้ไล่แม่งโคตรจะเยอะ นะฮะ ทั้ง3ภาคเขาประกาศทำทั้ง3ภาค แล้วก็ เขาก็โทรไปหา บริษัทโตโฮนะว่าเขาอยากทำหนัง Godzilla มากเลย แล้วก็โดน แล้วไงต่อให้ฮะทุกคน โดนโตโฮโทรมาปฏิเสธทันทีนะทุกคน แล้วสุดท้ายนะเขาก็ได้ไปกำกับหนัง Godzilla นะทุกคน
น่าเศร้าจัง
คืออยากรู้ไหมฮะว่าถ้าเขาไปกำกับหนังได้ไง ในเมื่อโดนโตโฮโทรมาปฏิเสธ เพราะว่าโตโฮเนี่ยเห็น รายได้ของหนังกาเมล่ายุคเฮเซทั้ง3ภาคนี้ ซึ่งมันแบบทำรายได้โคตรเยอะ ผมบอกเลยฮะว่าให้ไปหาดูได้นะครับ ใน YouTube ก็มีนะ ซึ่งโคตรมันเลยนะฮะภาค3นี่โคตรมันเลยนะ
ใครอยากลองดูก็ไปดูกันนะ
ทุกคน
อย่าลืมกดไลค์
แล้วถามว่าเขาไปทำหนัง Godzilla ได้ไง กูก็ตอบไปแล้วไงเมื่อกี้ เขาก็ได้ไปกำกับหนัง Godzilla GMK หรือ Godzilla The Giant End of ใช่ไหม ผมเรียกชื่อหนังผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ไปหาดูได้นะ ฮะ
ถามอะไรก็ได้แต่อย่าถามกู
Godzilla GMK 2001 เนี่ยแหละ Godzilla GMK 2001 เนาะไปหาดูก็ได้นะครับ เขาเป็นกำกับหนังเรื่องนั้น แล้วก็อย่าลืมไปหาหนังกาเมล่าดูนะครับ ก็สนุกนะ
เด้อค่ะ
จริงๆผมเคยดูใน YouTube นะ ซึ่งโคตรมันนะภาค3อ่ะ มานะทุกคนเล่นต่อเล่นต่อ พูดนอกเรื่องนั่นแหละไอ้หน้าหี กูไม่ได้
อีหน้าหี
มาสปอยหนังอย่างใด กูถามให้ผู้ชมไปดูเฉยๆในหน้าหี
ถ้าสปอยกูติดลิขสิทธิ์นี่กูตบช่อง YouTube หน้าแหกเลย
เออ ใครเป็นคนสร้าง YouTube สร้างลิขสิทธิ์ให้กู กูไปตามตบหน้าแม่งเลยหน้าหี มึงอะหน้าหี เข้าใจไหม YouTube ควย
Fuck you man รู้จักไหมครับว่า Fuck you man ทุกท่าน
เออ fuck you อ่ะ รู้จักไหม
Fuck you man
ถ้ามึงไม่ว่างอ่ะ มึงไปอมควยเมีย มึงไปเลยสัตว์ <laughs>
ใครไม่มีเมียก็ไม่ต้องอมเว้ย
ใครมีเมียก็ให้เมียอมหามึงไปหน้าหี ไปทุกคนเล่นต่อนะ
เด็กไม่ควรดูคลิปนี้นะเว้ย ถ้าดูนี่กูด่าตายเลยเนี่ย
เออ ได้ทุกคนไอ้หน้าหี
ถ้ามีคนคอมเมนต์ด่ากูนี่
หน้าหีมึงด้วยหน้าหี
กูนี่บอกว่าไอ้สัตว์ไอ้คุยโอ้ย
โอเคนะทุกคนท่าที่4ก็ นี่คือพลังบินได้ของกาเมล่าในหนังนะทุกคน
ช่วยกูด้วยกูหาพี่กูไม่เจอ
ปกติกาเมล่าในหนัง ตรงแสงตรง เวลาเขาบินนะเขา
พี่เย็นพี่อยู่ไหน
จะหูขานะทุกคน แล้วเขาก็จะปล่อยเหมือนจรวดออกมาเนาะจริงๆจรวดในหนังจะเป็นสีฟ้าเนาะแต่ในเกมนี้มัน
พี่อยู่ไหน
<laughs> อะไรวะเนี่ย กูพูดไม่ออก
ปล่อย มันปล่อยตดออกมา
<laughs> มันไม่ได้ไฟตกนะทุกคนแต่ในเกมนี้นะ ตรงแสงตรงควันด้านหลังเนี่ยแต่มันจะเป็นสีแบบสีเหมือนไฟเขาเลยนะ จริงๆในหนังตรงตัวด้านหลังเขาจะเป็นแบบสีฟ้าเนาะเหมือน Godzilla เนาะเออ
คือเยตอนนี้พี่ยินอยู่ไหนละ
โอเค คลิปก็จะมีประมาณ10 นาทีนะ ก็
10 นาทีทำหาพ่อง
จะไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็มันมาเล่นนี้
แม่งเลยไปหลายนาทีแล้วเว้ย
นาทีพ่อของนายมันนายมา9 นาทีนาย
อีหน้าหี
อ่ะ
เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะฟรักยูแมนอีหน้าหี EFC ทุกท่าน
เฮ้ยหน้าหีมึงอะหน้าหีแพม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใครไม่กดไลค์ให้กดดิ
ไอ้กูแจกูจะไปตามกูจะไปเอากระเทยเย็ดบ้านมึงสัตว์กระเทยไปตามเย็ดมึงที่บ้านเลย
และกูก็จะส่งอาเบะไปด้วย
เออนะทุกคน มาเลยสัตว์
ถ้าใครกด dislike ไอ้นี่กูส่งเกย์ไปบ้านมึงเลยเว้ย สำหรับผู้หญิงนี่กูส่งคนโรคจิตไปบ้านมึงเลย
โอ้กูติดตึกนะทุกคนโอเคนะทุกคนก็ คลิปนี้นะก็มาเล่น Roblox ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย เฮ้ย
bye bye FC hashtag ห้าม
แฮก็บอก <laughs> จะไปบอกเขาทำไมวะเอาละทุกคน
แฮช
โอเคนะทุกคนบ๊ายบาย
แฮชแท็กกูไม่ได้ขายของ
เออใช่อีหน้าหี